จัดไปเลยครับผม โอ้ มึงกับพี่น้องโอ้ ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสู้กูสู้คนนะครับพบพ่อกับผมนะฮะพี่จ่านะครับแล้วก็
ผมนะครับน้องพี่จ่านะครับ
น้องพี่จ่าอย่างไร
น้องพี่จ่าขอชิมพี่น้อง
<laughs> มาขอชิมน้ำผมอีกแล้วนะครับว่าต้องอย่างมากมายดอกน้ำมันนี่ก็ได้เป็นผลิตภัณฑ์กระป๋องนะ
กระป๋อง
พี่พอดีพี่เพิ่นเมืองคลิปผมนะครับนะเห็นผมกินนั่น เห็นเฮากินนั่นแซลมอ
แซลมอน
นไอ้ดองซีอิ๊วเมื่อหันเนาะ
แมน
พี่เพิ่นก็เลยส่งมาให้ผมลองชิมเมืองนะครับตัวนี้อยู่กับไอ้นี่จะเป็นกุ้งดองเกาหลีพี่น้องนะครับของ koreadong นะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นแซลมอน
ผมนะครับ
นี่เป็นแซลมอนดองซีอิ๊วทั้งหมดเป็นดองซีอิ๊วหมดเลยนะครับนะมื้อนี้ก็ โอ้อันนี้ผมแกะลงแล้วกระป๋องนึงครับผมนะ บ่ต้องอีหยังมากมายดอกพี่น้องเอา แกะตัวนั้นเดี๋ยวไอ้แกะนี่ เมืองบรรจุภัณฑ์เพิ่น เฮ็ดดีดี พอปันอันนี้เนาะเฮ็ดดีดีไหม เอาลิ้นน้ำออกเด้อน้ำเขาบ่เอาเด้ เอาฉีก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 เด้อ โอ้ เอาลิ้นน้ำออกก่อน เพราะว่าเขาบ่เอาน้ำพี่น้องนะครับเพราะว่าเขามีน้ำจิ้มสูตรพิเศษของพี่จ่าคือเก่าล่ะ <laughs> โอ้ แต่ว่าเพื่อนแนะนำว่าให้เก็บไว้ ช่องฟรีซนะครับแต่ว่าพี่จ่ามันละลายแล้วแต่ว่าก็ยังมีน้ำแข็งอยู่กับบ่ต้องอย่างมากมายดอกนะครับมันกินได้คือเก่า นะครับ <laughs> สองปอง เอาละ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  อย่าไปเอามันออกหลายมันสิบ่จวดนะนี่โอ้คือหลายแล้วล่ะปาดกระป๋องนึงมันคือให้หลายแท้
หลายเติบ
ปาดโถ มึงกับผมตอนยังไงเลยอู้เนื้อช่ำมากเลยนะมาน้ำจิ้มพอมาปะเนี่ย
เต็มครก
<laughs> นี่พี่น้องนะครับนะมันต้องเป็นน้ำจิ้มแบบนี้นะครับนะ ราดลงไปเลยครับผม มึงครับนะเป็นน้ำจิ้มสูตรน้ำปลาแดกผีบอก <laughs> จัดไปเลยครับผม โอ้ มึงกับพี่น้องโอ้ จนล้นบักคักเลยไหม ป้าโถ โอ้หอมบ่ เนาะ
หอมนะ
มาลุยเลยกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอชิมก็แล้วกันว่ามันจะแซ่บขนาดไหนลุยเลย ลุยเลยลุยเลย
ขอแซลมอนก่อนนะครับ
ขอแซลมอนก่อนคือกัน <laughs> โอ้ หอมนะ
แซ่บ
หอมแซ่บ นุ่ม ละมุนลิ้นเลย <laughs> ตอนบ่ใหญ่ดอกพี่น้องนะครับเพิ่นเฮ็ดตอนพอดีคำนี่ล่ะ นี่แหม เฮาบ่ต้องใส่อันเอียงกับตะเกียบดอกเนาะใส่มือน้ำรวดเฮา
ตอนมันไง
กุ้ง โคตรเด้งอ่ะ เอา ชิมเบิ่ง เอาอ้ายให้ตัวนี้เดี๋ยว อ้ายก่อนก็ได้เอา <laughs> เอา ชิมเบิ่ง เจ้ามื้อนี้ผมได้เป็นกะหล่ำม่วงมาพร้อมนะ จังไหนช้ำบ่
โคตรช่ำอ่ะ
ต้องกินกับแครอท มันจะเข้ากัน มื้อนี้เขาอยู่ท่ามกลางป่าไผ่นะมื้อนี้ <laughs> โอ้กุ้งกระชำเด้ง อารมณ์แบบคือว่า พอปานไปตักเอาอยู่บ่อแล้วมาแกะเปลือกแล้วมากินเลยไหม สดอีดี สดคักสดแน่ เออเพิ่นเฮ็ดดีเลยเหรอ โอ้ แซ่บต้องบอกต่อซะแล้วนะพี่น้อง <laughs> มันแซ่บเด้ ไก่มันจอบถากวนเขาเนี่ย มันบ่
แม่น
ได้หลายเนาะ พาถั่ว ไอ้ต้องถามเพื่อนด้วยว่าเพื่อนขายจากบาท <laughs> ผมมาดูราคาแล้วพี่น้อง <laughs> แซ่บ เอา
แต่มันไงนะ
ต้องกลับกับอันเนี้ยแครอท หอมซีอิ๊วนะครับ หอมซีอิ๊วเกาหลี มันเข้ากันเลยเนาะ คุณนะมึงดู แล้วก็ได้เป็นแบบสูตรน้ำปลาแดกผีบอกของเขา <laughs> เต็มปากเต็มคำดีไหม ผมบ่คิดว่ามันสิแซ่บป่านนี้ แม่นบ่ ป้าถั่ว โอ้ยเมืองลายเส้นแซลมอน แซลมอนเป็นตัวสดๆเป็นจังไดก็เป็นจังซั่นแหละครับผมนะเพียงแค่มันถูกดองมานะดองซีอิ๊ว บ่เว้าแน่ล่ะ จดบางน้ำก่อนนะ น้ำปลาแดกสูตรผีบอกนะ
เขาท่าได้ปะ
โอ้โห บ่ต้องอหย่างมากมายเลยอ่ะ โอ้เผ็ด
แบ่งครึ่งกัน
ไงเพิ่นบ่ แต่บ่คิดว่าสิแซ่บปานนี้นะ ป้าถั่ว ผมถึกใจดีครับผม คงต้องมีติดบ้านแล้วเนาะแม่นบ่ เก็บไว้ได้โดนปะวะ โอ้ เก็บไว้เป็นเดือนไหม
เดือนหนึ่งพอดี
โอ้มัน ครึ่งกิโลมันด้วยนะ
500 กรัม
ครึ่งกิโลพี่น้อง ไอ้ที่ไปจากปลูกวะ
สาม
3 ปุก
แซลมอน
กิโลครึ่ง กิโลครึ่ง
แมนแซลมอน2
แม่นบ่
กุ้ง1
เขาก็กินหลายแท้
เอาจะเบิดแล้วตอนน่ะ คนละคำสุดท้ายแล้วตอนน่ะ
นี่2 ป่องดิ <laughs> กินเบิดวะ
รถ
อ้าวสุดท้ายนะเอา
ตอนนี้ก็โลเครื่องแล้วนะครับนะ
โลเครื่องครับผมอ่ะ1 2 3สดน้ำแท้ อิ่มมาบ่อิ่มเปิดอีก
อิ่มละ
อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วนะพี่น้องนะ ก็บ่ต้องอหย่างมากมายหรอก นะ เวลามีแนวกินแซ่บๆบางทีก็ ก็ครับผมนะตึกช่วงมันหยุดพอดี <laughs> นะครับก็เลยเอามาจากสุน้องกินก็แล้วกันนะครับ น้องอิ่มเดียวท่านนะถ้าน้องอิ่มก็ที่เปิดอีกอยู่นะแต่ว่าผมก็ ย่างกินบ่เบิดพี่น้องนะครับมันที่เสียของเพิ่นนะ เอาซะเมียเนาะ <laughs> โอ้นะครับนะสำหรับต้องขอบคุณนะครับนะสำหรับ koreadong พี่น้องนะครับ koreadong นะครับที่ สนับสนุนนะครับ วัตถุดิบ เกรดพรีเมียมพี่น้องนะครับเอามาให้พี่จ่าได้ เป็นบุญลิ้นว่าซื่อซะ
<laughs> เป็นลิ้นเลย
<laughs> เป็นบุญลิ้นนะครับผมบ่คิดบ่ฝันว่าผมที่ ได้มากินอันแซลมอนไอกระป๋องเนี่ยผมคิดว่าแต่ขนาดแซลมอนสดๆเนี่ยเขายังคอแข็งเนาะว่าตามตรงนะแซลมอนสดๆผมคอแข็งนะพี่น้องนะครับแต่ว่าพอมาเจอแซลมอนกระป๋องปั๊บเนี่ย
เหงียน
ที่เปิ้นดองผ่านกรรมวิธีการดองแล้วเนี่ย ความรู้สึกคนละอย่างกันเลยไหม นะคือจังแบบ บ่คิดว่ามันเป็นของดิบนะครับ มันหอม นุ่ม ละมุนลิ้นนะครับเคี่ยวไปนี่กรุบกรับกรุบกรับนะหลังจากนี้ผมคือที่ได้สั่งเพิ่นเอามาเก็บไว้ในตู้เย็นผมก็แล้วกันนะครับบ่ให้มันขาด แซ่บดีครับผมนะครับนะ สำหรับผู้ใดสนใจนะครับก็อย่าลืมไป ติดตามมึงเองนะครับไปติดต่อไปสอบถามมึงเองก็แล้วกันนะครับหน้าที่ลิงก์ข้างล่างนะครับนะลิงก์ข้างล่างทาง YouTube ครับผมแล้วก็ข้างบนนะครับทางแฟนเพจครับผมนะครับนะไปติดต่อเพิ่นเมืองนะครับว่าเพิ่นขายปองได้จากบัตรนะครับแต่ว่าผมการันตีฟันธงเลยว่าแซ่บแน่นอนครับผมนะครับนะเอาสุดท้ายคือเขานะครับนะเพียงแค่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผมก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนนะครับให้กับพี่จ่าและก็ให้กับน้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนอกจากนั้นก็ขอฝากช่องน้องแน่กันแล้วกันนะครับ ช่องอย่างกันนะ
น้องพี่จ่าขอชิมครับ
น้องพี่จ่าขอชิมพี่น้องนะครับหน้าที่ขึ้น
ขอชิมนะพี่น้อง
อยู่เอามุมนี้กันแล้วกันที่ขึ้นอยู่มุมนี้ครับผมนะครับนะมาขอชิมตลอดครับผม <laughs> ตอนนี้คนติดตามเท่าไหร่กันนะ
26,000ครับ
26,000 30,000นะพี่น้องนะครับดันเข้าไปไม่ต้องอย่างมากมายดอกเอาสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพี่จ่ากับน้องนะครับนะเข้าไปหาเลาะขุดปูเนาะประเด็นเนาะ <laughs> เดี๋ยวพี่จ่ากับน้องนะครับน่าสิไปทงให้ทงนาครับผมไปหาเลาะขุดปูกันช่วงนี้ปูกำลังมันนะครับนะคืออยากกินป่นปูครับผมถ้าติดตามเมื่อแล้วกันสิมันหรือสีจังไหนนะครับนะสำหรับคลิปนี้พี่จ่ากับน้องขอตัวจากลาพี่น้องไปนี่แหละครับสวัสดีครับผม